วันนี้มาพร้อมกับข่าวดีประกาศแต่งงานต้องคุยกันต่อนิดนึงฉันมีข้ออะไรอยากจะถามเธอหน่อยหนึ่ง
ครับ
คือเธอก็ไม่ใช่แบบ ซิงซิงนะ
จริง
ก็พอจะมีข่าวพันอย่างนี้กับคนนู้นคนนี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่น้องเขาแบบไม่เคยแล้วก็ยังอายุยังน้อยอยู่เลย
ครับ ครับ ครับ
เธอไม่กลัวคนเขามองเธอเหรอว่าเที่ยวนี้จะจริงจังจริงใจหรือเปล่า
ก็จริงจังนะครับจริงๆก็อยากจะให้เป็นเรื่องที่ทางผู้ใหญ่รับรู้นี่ก็ผมว่ามันก็เป็นเรื่อง
ที่ผ่านมาผู้ใหญ่ไม่รับรู้หรือไงสองสามหนนั่นน่ะ
เออ <laughs> ใช่อย่างนั้นครับเพียงแต่ว่าครั้งนี้อยากจะให้เกียรติทางฝ่ายหญิงเขา
ฉันก็อยากจะถามอะไรเธอแบบจริงจังบ้างอะดิฟเธอก็ไม่ค่อยจะสมหวังมาแล้วสองสามครั้ง
ครับ ครับ
ครั้งนี้เธอกลัวบ้างไหมว่าถ้าทำตัวไม่ดีอีกแล้ว อันนี้ฉันถามเธอ
ผมไม่ใช่เป็นคนทำตัวไม่ดีนะเพียงแต่ว่า
ที่ผ่านมามันไม่ใช่
มันอาจจะแบบว่ามันอาจจะไม่ใช่กันมากกว่าครับอาจารย์
แต่ในขณะที่ฉันก็ห่วงน้องโดนัทเขา
ครับ
อายุเขาน้อยกว่าเธอต้องเท่าไหร่กี่ปี
18ครับ
ว้ายตายเกือบจะสองรอบ อะไรอย่างเงี้ยฉันก็มีความรู้สึกอันนี้ฉันคิดเองขอโทษนะคุณผู้ชมเจ้าขาถ้าหากเรียนถามอะไรเสร็จแล้วดูเหมือนว่าจะทำให้เขาแตกแยกเดียนเปล่าค่ะคือเดียนมีเจตนาบริสุทธิ์ใจที่จะทำให้เขามีความเชื่อมั่นถ้าเขาตอบคำถามได้เดียนว่าสองคนเขารักกันจริงอะค่ะคือหนูขาหนูจะเชื่ออีนี่มันเหรอคะดูมันเล่ห์เหลี่ยมเยอะเดินผ่านบ้านหนูนะคะทางเป็นร่องจะเขี้ยวลาก หนูไม่กลัวเหรอคะเพราะหนูเป็นเด็กอะหนูไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมผู้ชายแบบนี้หนูโดนัทฉันห่วงเธอ
อืม <laughs> ไม่มีอะไรให้ มันเหมือนแบบ หนูมั่นใจในตัวเขาที่เขามาขอหนูแต่งงานมันก็เป็นส่วนหนึ่งแล้ว
อืม
ผู้ชายที่คิดจะจบกับผู้หญิงที่ไม่มีอะไรให้หลอกอะดังนั้นไม่มีอะไรให้ต้องหลอกอะค่ะไม่รู้ว่าเขาจะมาหลอกทำไมด้วยแล้วมาให้เราขนาดนี้มาจริงจังกับเราขนาดนี้มาขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าผู้ชายชีวิตผู้ชายคนหนึ่งก็คงจะจบเรื่องความรักแล้ว ถ้าเขาคิดที่จะมาขอแต่งงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนูคิดอย่างนั้นเหรอคะ เขาไม่น่าจะหนูไม่มีอะไรให้เขาหลอกใช่ไหมคะ
ไม่มีอะไรให้หลอกอะค่ะ
เหรอคะ แกไม่คิดว่าแกโดนโดนัทหลอกบ้างเหรอจ๊ะ
<laughs> เออคิดหรือเปล่าอะ
แกจะแบบถูกเด็กหลอกอีงานเนี้ยสมน้ำหน้ามึงเลยงานนี้
เออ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 
หลงคารมความใสของเด็ก
ไม่ใช่ครับ ไม่ครับคือจริงๆก็เคยคิดนะว่าไม่อยากจะคบเด็กแบบว่าบางทีอายุมันห่างกันไปอนาคตมันจะมีปัญหาหรือเปล่า
เขาเรียก generation gap
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเอ้าแล้วไงอ่ะให้ผมคบคนรุ่นเดียวกันเขาก็มี ผัวมีลูก <laughs> มีลูกกันไปหมด
มีผัวไปหมดหรอก
ลูกเรียนมัธยมแล้วมั้ง
ลูกเรียนมัธยมกันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็คืออันนี้คือหลักความเป็นจริงอะนะฮะอาจารย์
เออ ไม่แต่แกก็ไม่ควรจะหาต่างกันสักเกือบ20 ปีแบบนี้เข้าทำนองวัวแก่ กินหญ้าอ่อนอะไรอย่างเงี้ย
กินหญ้าอ่อนใช่ผมก็กลัวอย่างนี้ไงแต่ว่า
เป็นพรหมลิขิต
ความรักมันเลือกได้ด้วยเหรอครับอาจารย์
อย่างเงี้ยหนูว่าไม่น่าไปหลุดปากพรหมลิขิตหรอกมันเหมือนเราไปวอนเขามาก โดนัทตั้งใจกันเสียฟอร์มโลก
ไม่มันเหมือนแบบว่า ความคิดความอ่านมันตรงกันด้วยครับอาจารย์
โอเคมันจูนกันได้
มันจูนกันผมเคยถามเขานะว่ารู้สึกไหมว่า
หนูขาหนูไม่อายเพื่อนๆหรอคะเวลาไปไหนมาไหนหนูมีผัวแก่ข่าวพร่อแบบนี้ค่ะ
<laughs> ไอ้ผัวรุ่นเขาเนี่ยขอให้หล่อได้เท่าผมดีกว่าครับ
หัวเราะรันร่วนแข่งกันเลยนะคะเธอมีความสุขมากเลยฉันคิดว่าเธอมีชัยชนะทุกคำถามเลยนะคะเปรี้ยงป้างไปหมดเลยอาจารย์ถามหนูต่ออีกนิดนึงได้ไหมคะว่าความจริงแล้วเนี่ยหนูคิดว่าหนูจะวางตัวได้ถูกต้องไหมคะกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ขนาดนี้เพราะวันข้างหน้าเมื่อชีวิตคู่สมบูรณ์แต่งงานกันแล้วมันจะมีความจริงปรากฏขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
มันเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าค่ะ เราทำตรงนี้ให้มันดีที่สุด พอเราคิดว่าเราเข้ากันได้แล้ว เราช่วยกันสร้างเหมือนกับแบบว่ารากฐานครอบครัวให้มันแข็งแรง หนูมีหน้าที่ดูแลในส่วนของครอบครัวพี่ดิฟ พี่ดิฟมีหน้าที่ดูแลในส่วนตัวของหนู ส่วนครอบครัวของหนู มาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนแบบพี่ดิฟก็เป็นหัวหน้าครอบครัวให้ เป็นเสาหลักของบ้านให้อะค่ะ
ค่ะแต่ข่าวที่มันออกมามันดูมันพุบพับพุบพับพุบพับจนตกอกตกใจเขาช็อกวงการกันพอสมควรหลายคนเขาก็เลยไปเมาส์กันเนี่ยมันรีบประกาศแต่งรีบออกสื่อกันมากเหลือเกิน <coughs> ตามแก้ค่ะ
ครับ
แม่นี่ท้องหรือเปล่า
<laughs> ท้องคงไม่อะครับเพราะว่ากว่าเราจะแปลนงานก็คือนับจากวันที่เราประกาศนี้ไปก็7-8
อ่ะ
เดือนนะครับ
ถึงจะแต่งงานกัน
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อเดียนนึกว่าตกลงไม่ต้องแต่งแล้วอยู่กินกันไปเรียบร้อย
ไม่ใช่ครับ
อ๋อยังนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะยังไม่ได้มีอะไรค่ะอ๋อค่ะตายสงสารลูกสาวเดียนเสียหายนะคะหนูขาทราบว่าหนูกำลังเรียนหนังสือ
<laughs> ครับ
ใช่ค่ะเรียนอยู่ด้วยค่ะ
อยู่ ปีไหนอะ
เรียนกำลังจะขึ้นปี3ค่ะ
มีแฟนอีกอุ้ยหนูแบ่งเวลาอยากทราบสเกดูจังเลยค่ะหนูเก่งๆนะคะบริหารเวลา
คือหนูทำงานมาตั้งแต่หนูเรียนมปลายแล้วอะค่ะ
อ๋อร้องเพลงมาตลอดเลยโอ้หนูน่ารักมาก
ใช่ ทำอย่างอื่นมาด้วยอะไรด้วยทำเยอะค่ะ เหมือนกับแบบว่าหาจ็อบพิเศษทำหลายๆอย่างไปถ่ายรูปหรือว่าไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นครูเปียโนสอนเปียโนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
คือคุณพ่อเขาเสียตั้งแต่อายุยังน้อยครับแล้วก็อยู่
โอ้
ใช่ ก็อยู่กับคุณ
กับคุณแม่แค่สอง
ก็ต้อง
แม่อย่างเดียว
คน
ดิ้นรน
ใช่เหมือนกับแบบว่าเราเห็นคุณแม่เหนื่อยแล้วเราก็อยากจะรับผิดชอบในส่วนของเรามากกว่า
ใช่
ในเมื่อเรา มีความรับผิดชอบในการออกไปเที่ยวได้ออกไปอยู่กับเพื่อนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะหาเงินได้เองเราก็ควรที่จะหาดีกว่าให้คุณแม่มาเหนื่อยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นเรื่องแปลกถ้าจะต้องเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยค่ะในเมื่อจัดเวลาไปเที่ยวได้ก็จัดเวลาทำงานได้เหมือนกัน
ครับ
โอ้
ครับเนี่ยครับเมียผมเมียผมครับ
นั่งนั่ง
เมียผมครับอาจารย์
นั่ง นั่งนั่ง
เมียผม <laughs>
มีเรื่องจะคุยมีเรื่อง ดิฟใจเย็นลูกใจเย็น
ครับผม
โดนัทคะได้ยินหนูพูดแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยฉันรู้เลยว่า ผู้ชายที่ชื่อดิฟเนี่ยทำบุญมาเยอะ ไม่เช่นนั้นน่าจะไม่ได้ผู้หญิง ขนาดนี้สาวสมัยใหม่เขาไม่จริงจังกับชีวิตแล้วเขาไม่ดิ้นรน
ครับผม
และไม่มีความมานะอดทนเท่ากับน้องโดนัทเลย
ครับ
วันนี้เธอได้ของดีเหมือนเพชรเม็ดงามมาประจำชีวิต
ครับ
เธอกล้าพูดไหมให้กับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการทั้งประเทศว่าเธอจะไม่ ทำให้น้องโดนัทของเราน้ำตาตก ดูท่าทางเธอยังตายังลุกลิกลุกลิกอยู่เลย พูดซิให้พวกเรามั่นใจหน่อย
โอเค
เออ
มานี่ดิ
<laughs> อันนิดหนึ่ง
เขินอะไรอ่ะ มั่นใจตัวเขาเนาะ แล้วเขาเอาจะสั่นดี
หอมแก้ม
<laughs>
<laughs> ว้ายตายแล้วน่ารักมากเลยคุณผู้ชมเจ้าขานี่แหละค่ะ ความรัก มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีไปหมดแล้วอาจารย์ก็มั่นใจนะว่าคราวนี้คงถึงเวลาแล้วล่ะ ที่น้องดิฟของเราจะเป็นผู้ใหญ่เต็มตัว เขาก็เป็นผู้ชายที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ ผ่านทั้งความผิดหวังมาก็หลาย
ใช่
ๆ ครั้งพอสมควร อาจารย์มั่นใจว่าเที่ยวนี้เขาน่าจะเจอใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจเขา และทำให้เขาลงหลักปักฐานได้จริง ๆ ขออวยพรนะคะ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับ ข้างล่างนี้ไง รับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันที รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วย กดเลยครับ กด กดสิ เร็ว กด